ปั่นให้เนี่ยแหละโอ้ยลมขนาด
เอาอยู่ได้ละมองเขา เขาแต่เขาข้างเขาเลย โอ้ เขาต้องเฮ็ดทางมันบอก โอ้ยเป็นลักษณะนี้
ครับนั่น
ตั้งอยู่บ่ ตั้งอยู่บ่ ตั้ง
รถเป็นอะไรเนาะเราไปดูกันนะครับ
ตั้งแบบว่าแตก มัน ปั๊มที่ดินเนี้ยตอนไหนเนาะ
ก็มันจะยึดเขาออก
ตรงมันมีความทั้งไหนนะ เพราะว่ามันต้อง
ลุงเสือสวัสดีครับ
เนาะ เพราะว่ามันต้องตั้งมาอีกต้องทิ้งกำลังมาอีกมันจะตั้งแบบนี้
ตูบิดตูบิด
อันนี้มันผ่านในรุ่นใหม่
เบิ่งเขามึงแหล่เด้อื่นเดียวกัน
พักยกพักยกก่อน
เรียอยู่ใส่ปะเนี่ย โอ้ยมันขันมาได้แล้วก็ผ่านกำหินอยู่
แหล่ แหล่ แหล่นางอ่ะนะ
บอก
น้ำยกถึงกับตึกตึกอยู่แล้ว
โอ้นี่นะครับลุงเสือมาไถนาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับเนี่ย
น้ำยกตึกเป็นยัง ดังปกปกอยู่นะ
นี่นะครับ เป็นผลงานของลุงเสือนะครับ ผู้เดียวเล่นมาเนี่ยเมาเล่นมาเนี่ย โอ้เมาเลยนะครับนู่นนะครับ ไถตั้งแต่เช้านะครับเพราะว่าเห็น FC มาคอมเมนต์อยู่ในคลิปของจ่าเอ็มนะครับว่า ลุงเสือกับป้าสามาไถนานะครับนี่นะครับ ลุงพลบุกมาถึงทุ่งนาเลยนะครับ ปรึกษากันอยู่เนาะจะเอายังไง
ว่า
โอ้ยไปละ เอาว่ามึงดู
มันพบกันนะ
มันคือว่าเขา
อ้าว
ว่า
เนี่ย
บ้านไป
โอ้น้ำยังไงนี่
โอ้สีวัฒนสีวัฒน
ขาดบ่ได้
เจ้าเจ้าเจ้า
มันไม่ละขวด
นี่นะครับสีบัตทอนพัดเบต้ากูแคนนะครับจากมนโอมโฮมซับ
มาก็จะให้เขาอะไร
โอ้เกียร์3แล้ววะเนี่ย
ลวด ห้ามเราได้ ไปวันไหน
<laughs>
มันจะปันเราได้บัด
เฮ้ยเราเคยขี่ควายเด้อ
โอ้ยบ่ได้แม่นตุบิได้ตุบิใจเย็นได้เนาะ โยกอยู่หั่นแล้วเพื่อจะไปได้
โอ้ยคนใจเย็นนี่ไถงามเด้อ
ไอ้พวกนี้ไปอย่างเดียว <laughs> เหยียบอย่างเดียว มอไซค์ก็จอดอยู่ห่มมาล่ะ แต่เขาเพิ่นมาเอารถมา ไป สิไปปรับหม่องเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำเฮ็ดเถียงนาหน่อยเพิ่น
ผักพอดีลุงเสือผักพอดี โอ้มันนี่ไถมันแล้วเนี่ยแปลงเนี่ย
กันบ่นะครับ
แป๊บเดียวเท่านั้น
เอาเมื่อแล้วแหละ
อืม
ย่านฝนตกนะอยากกัน นั่นเราบ่ดำดอกมัน แกนแถวนี้ก็จะ
เอ้ยแกนดินแกนเนี่ย
แกน
รีบปั้นแล้วก็ว่านะบอก หยอดเอา
ว่าเอา
โอ้ฝุ่นเลยลุง
หยอดบ่ได้เปลืองเขาโพด มันลงหลาย
ใส่
แม่น
ตรงไหนลุงเสือสบายดี
ครับสำบายดีอยู่ครับ
ลุงเสือไอ้ลุงพลเพิ่นสิมาอยู่บ้านนี่เด้อบ่เนี่ย
บ่
อืม
ยังดีแล้ว
ดีเนาะ นี่นะครับความรู้สึกลุงเสือนะครับพี่ชายของลุงพล ดีเนาะพญาพ้องดีใจแห้ง
บ่
ดีใจหลายกับยาผ้า
อยู่ผลมันวุ่นวายหลายเนาะ
งานหลายเรื่องหลายเล่านักร้องก็หลาย
ให้อัน มาพักก่อนจักหน่อย
พักกายพักใจกัน จังว่ากัน
แม่น
เสียวจังไหนต่อ นี่นะโอ้ไงกุ๊บครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเบิ่งกันเพิ่นไทยเพิ่นเกตอยู่งานเมื่อวานนี่คนนั่งอยู่ในงานน่ะ ไง
ลองเบิ่งแล้วปั้นดินนี่ ไงล่ะมันดินเปียกนะ
เออฝนมันตกมันซุ่ม
โอ้ลูกลังเด้อเนี่ย
แม่นครับ ถูกละ
ลอกลงได้เด้อเนี่ย
โอ้รุ่นนี้มันก็บ่โดนแล้ว ผมตอบยัง
เจอตอนี่ตึกเลยนะเนี่ย
จึงได้แล้ว
พอย่านครับรุ่นนี้ว่ามีย่าน
บ่แม่นเกียร์สองบ่
เดี๋ยวสองเดี๋ยวสาม
ผมขับเกียร์หนึ่งผมน่ะ
สองสามหมดมั้งเนี่ย
ขี่กระต่ายเอาเหรอ
นี่นะครับดูลุงพลสักหน่อยดูเดี๋ยวดูสักคลิปหนึ่งก่อนดูลุงสักคลิปก่อน หนุ่มรถไถขึ้นรถแล้วนะครับ นี่ก็เป็นความรู้สึกของลุงเสือเนาะเมื่อกี้ ความรู้สึกลุงเสือพี่ชายของลุงพล โอ้เรานี่ มักรถของเนาะเพิ่นเนี่ย
อีกจัก2 ปีคันแทนาเบิด มันเฮ็ดของน้ำไว้ น้ำเฮ็ด ไว้ เจ้าผักขึ้นไว้
ไอ้ถ้าไถแบบนี้มันต้องเอาจากมุมออกไปบ่
แม่นสำคัญออกก่อน
เหลี่ยมมันน่ะ
ทางนี้ครับ
โอ้เห็ดหลายวะเนี่ย
นะ
คนเอา
ปลาเนี่ย
เพิ่นเอา ปลา สะบัดไปบ่
ย่ำเฮ็ดปวกเฮ็ดบ่ ปลาแถว ดีๆแล้วก็ตาม
โอ้นั่นแล้วตัวน่ะ ปลามา
เออ
หอสูงหอทางสูง
ของมันต้องโดนวะนี่
เห็นเขาเห็ด
ของบ้านเฮาบ่มีเนาะ
ไม่ยันนี่กระถานมันว่าอีกอันหนึ่ง
หกบ่อ กำลังแต่งติดหก บ่อเขาสั่ง
ข้าง
สองถัง
สูงขึ้นมาบ่
แม่น
เรียกกันมือพุ่นแล้วเนาะ ทุกนิ้วของเรา ที่เขาก็เลยตัว
มัน นี่เข้าโค้งเข้าโค้งเหยียบใส่เลย นี่ มันมีตั้งลำครับ วางขาฝานเลย
ชีวิตมันจอดก่อนแล้วก็ยังถอยมาพี่
โอ้ ลบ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 
คุณปัดได้เลย
ไปเข้ากันเลย
ไปแล้วบ่
แปดแล้วดิ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเนาะ
ประมาณนี้นะครับ ให้เพิ่นเบิ่งเอา
อีกสามรอบก็แล้วแล้วเนี่ย
ขี่รถใหญ่บ่เมื่อ
แม่นครับ
มีมอไซค์เจ้า
มีมอไซค์อยู่คัน
เอาอันจิ้มอันนี้ เอาไม้